สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับเกม Pokemon Omega Ruby นะครับ Randomizer Nuzlocke นะฮะ โอเค งั้นเรามาต่อกันเลยครับสำหรับ part ที่ 17 ครับ นี่ก็เป็น part ที่ 18 แล้วนะครับ ใน part นี้นะครับเราก็จะมาตียิมพ่อตัวเองนะฮะ ว่ายิมพ่อตัวเองจะโหดขนาดไหนมาดูกันเลยครับ ยิมพ่อตัวเองนะฮะจะเป็นยิม normal นะฮะ เดี๋ยวนะก่อนที่จะเข้าเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่ง เราจะเอาอาซาจิขึ้นมาข้างบนนะฮะ ให้รู้ว่าเฮ้ยโปเกมอนเริ่มต้นของเราอ่ะมันแกร่งมากเลยนะพ่อ จะตีแม่งทั้งยิมเลยเนี่ยแหละ ด้วยอาซาจิครับ มา โอเค เป็นประตูนะครับ แต่ละประตูเนี่ยก็จะได้ buff มั้งรู้สึกถ้าจะไม่ผิด งั้นเราเริ่มจากประตูซ้ายนะครับ ผมจะสู้ให้หมดทุกประตูเลยเพื่ออะไรวะเขาเรียกว่าเพื่อให้คุ้มอ่ะ เพราะเราจะได้เก็บเลเวลไง โอเคครับ มาดูครับสำหรับคนแรกนะฮะ ส่งเจ้าสกิดโดลงมาครับ เป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับ มาส่งอาซาจิลงมา นับว่าสบายมากครับ เพราะเราจะใช้ Blast Kick ไปเลย โอ้โห X Speed ครับ แล้วยังไงล่ะฮะ เอาละ Blast Kick ไป โอ้โห หลบได้ว่ะ มันจะพิ้วไปขนาดไหนกัน เพิ่ม speed เนี่ยนะ อีกรอบหนึ่งไหมล่ะฮะไม่นะไต่เข้าไปหน้าไหมเรียบร้อยครับ โอเคแบบพลังของอาซาจินี่บอกเลยว่าไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครับคนแรกไวมากๆ อ่ะ มีอีกไหมเดี๋ยวเราจะผ่านประตูตรงนี้ให้หมดนะฮะ รู้สึกทางด้านขวาจะมี1คนนะครับ พอมาตรงส่วนกลางเนี้ยจะมีทั้งหมด3ห้อง ตอนนี้ก็จะเป็นห้องที่2 รู้สึกว่าเราจะต้องสู้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 สู้ทั้งหมด7ห้องนะครับ ห้องที่8จะเป็นห้องของคุณพ่อ เจอกับนิโดริโน่นะฮะ เป็นโปเกมอนธาตุพิษเพียวๆนะครับ อ่ะ เราก็จะท่าเดิมครับ อะไรอะกาสเปคครับ สนใจเนี่ยนะฮะเตะไปเลยครับ buff ไปก็เท่านั้นแหละเพื่อน เรียบร้อยครับ ดูพลังของอาซาจิไม่อยากจะอวยเท่าไหร่ครับแม่งเก่งมากเลยตอนนี้ เป็นหัวหน้าทีมเลยนะเนี่ย big boss ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอาซาจิน่าจะเก่งเพราะว่าเลเวลสูงมากครับ สูงที่สุดในทีมแล้วตอนนี้ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของ speed เนี่ย รู้สึกว่านินคูจะเยอะสุดนะรองลงมาก็น่าจะเป็นเจยังกี้โอเคครับ มาดูกันต่อครับสำหรับคนที่3ครับ เอาล่ะส่งอะไรมาครับ เขาส่งเจ้าเลโมเลตลงมาครับ เลโมเลตนะโปเกมอนปลาอะไรที่มันแปลงเป็นนี้ป่ะที่มันแปลงเป็นปลาหมึกสีแดงไหมถ้าจะไม่ผิด อะไรอะ buff อะไรอะ buff defense ครับ นี่นะ double kick ไปเลยอีกทีนึงโอ้โหไม่ตายว่ะ ผมใช้ท่าไฟไหมโอ้มูดดี้ buff speed ครับลดอะไรลด special attack แล้วยังไงต่อ Double Kick ต่อครับ Thunder Punch โอ้โหมันเอาหมัดมาจากไหนวะไหนมือเองเองไม่มีมือไม่ใช่เหรอเองมีแต่คีบเรียบร้อยครับ ปลาพวกนี้มันแปลกๆโอเค ผ่านมาได้ครับสำหรับคนที่3ครับ มาดูกันต่อครับสำหรับคนที่4กันเลยตอนนี้เขาจะเปิดห้องนะฮะ โอเค เอ้ยเข้าไม่ได้ครับเราต้องอ้อมไปด้านหลังนะฮะเอ้ยอ้อมมาตรงห้องช่วงแรก เดี๋ยวเราจะเดินลงมานะครับ แล้วก็เข้าประตูด้านขวากันเลย มันต้องเปิดตั้งแต่ห้องแรกๆถึงมันจะสามารถเข้าห้องหลังๆได้ไม่ใช่ว่าเราเข้าห้องหลังมาเข้าห้องแรกนี่ไม่ได้ โอเคมา นี่ก็จะเป็นคนที่4นะครับ คนนี้จะส่งอะไรมาครับ แมรี่ครับส่งเจ้าอมูลกัสลงมาครับโมโนเบลเป็นโปเกมอนทับพืชแล้วก็พิษครับ นี่เป็นหนึ่งใน meta นะครับสมัยตอนเล่น Gen 5 แล้วก็ Gen 6 Gen 7 นี่ไม่เห็นแล้ว <laughs> หายไปเลยครับเพราะไม่มีให้เล่นโอ้โหเขาใช้ buff นะครับเพิ่มความแม่นยำครับสนที่ไหนล่ะนี่เตะไปต่อครับเรียบร้อยครับ ช่วงนี้อสจิ peak มากครับเตะหน้าไหม้หมดโอเคครับอสจิครับเลเวล48แล้วครับ ใกล้จะ50แล้วตอนนี้ ลาก่อนนะแมรี่ โอเคครับมาดูกันต่อครับงั้นเราจะเข้าไปที่ห้องขวาเลยนะครับ ห้องขวาครับ Recovery Room นะครับห้องอะไรเอ่ย Recovery เป็นพวกใช้ไอเทมหรือเปล่าเป็นพวก potion อะไรอย่างนี้ไหม มาดูกันว่าเขาจะส่งตัวอะไรมาครับ ส่งเจ้ายาโดรันลงมาครับ อ้าวเป็นมอนธาตุน้ำแล้วก็พลังจิตครับ เราจะเสี่ยงไหมล่ะแพ้พลังจิตแล้วก็แพ้น้ำนะเนี่ย เปลี่ยนตัวดีครับรออะไรล่ะเราจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น Happy Hour ลงมาครับ มารับหน่อยเสี่ยงนะเนี่ยผมเสี่ยงว่าเขาน่าจะไม่ใช้ท่าพลังจิตแหละน่าจะใช้ท่าน้ำ ยาโดรันบ้างครับยาโดรันครับใช้ท่า Electrify ครับ เป็นท่าที่จะทำให้ท่านั้นเป็นท่าไฟฟ้านะครับแต่เราก็ไม่สนใจกับ Petal Dance ไหมครับนั่นแหละ ยาโดรันครับเลือดเหลือครึ่งหนึ่งครับยังใช้ท่าเดิมอยู่นะแต่ว่าใช้ไม่ได้ครับ Super Potion จริงๆครับเขาเป็นสาย Recovery Room จริงๆ เอาล่ะ Petal Dance ต่อครับเป็นไงไม่น่ารอดแหละรอบนี้ไม่รอดครับยาโดรันลาก่อย โอเคครับ Happy Hour ครับ level up ครับเป็น38โอเคตอนนี้ก็เริ่มจะตามเพื่อนมาแล้วนะฮะตอนนี้นินคูเขาเลเวล46ครับนินคูนี่จะเป็นอันดับ2นะจากเลเวลทุกตัว เพราะอันดับ1เป็นอันซจิ โอเคเปิดห้องได้แล้วน้อง One Hit KO Room เหรอตัวบ้าอะไรวะ One Hit KO Room ตัวอะไรเอ่ยไหนขอเจอหน่อยมาจะโหดขนาดไหนกัน มานักว่ายน้ำคนนี้ครับส่งเจ้าดัสท็อกลงมาครับมันวันที่ KO ยังไงอะโชว์หน่อยไหมผมว่าไม่ต้องโชว์แล้วล่ะผมจะเตะมันเนี่ยแหละให้มันโล่งไปเลย มา Blast Kick เข้าไปอะไร buff อะไรไม่ได้ buff หรอกเพื่อน ไม่นะจามด้วยเข่าเอ้ยไม่ได้เข่าดิเตะดิเตะเป็นเพลิงผู้ผิดนะจามด้วยเข่านี่มันหาย jump kick <laughs> โอเคสงสัยติดมาจากพ็อกเคนเมื่อกี้เพิ่งเรียกพ็อกเคนมา อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะฮะงั้นเราจะอ้อมอีกห้องหนึ่งนะฮะเป็นห้องที่เรายังไม่เล่นกันก็น่าจะเป็นห้องซ้ายนะครับห้องนี้ห้องหนึ่งนะฮะ เป็นห้องสุดท้าย ของห้องทั้งหมด มาสู้กันหน่อย จะส่งตัวอะไรมาครับ โจดี้นะฮะส่งเจ้าสวัสลูนลงมานะฮะสวัสลูน เดี๋ยวบนธาตุพืชนะครับก็เข้าทางอาซาจิอีกแล้วครับอาหารดีๆนี่เอง โอเคครับ ลูกเตะเพลิงอ้าว X Attack อะไร ไม่ได้ใช้อีกแล้วนี่นะเก็บเรียบครับอาซาจิ แหม่นี่มันครบเครื่องจริงๆ โอเคครับบิ๊กบอสเรานะครับเลเวล43ครับ เอาล่ะถึงเวลานะครับของ พ่อเราแล้วเอ้ยพ่อผมวอร์มาพอแล้วล่ะ เอ้ยเอาเหลือห้องนึงเหรอ ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ดีไม่ดีถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงพ่อเรามาแล้วครับ ไม่รู้ว่าชะตาจะขาดอยู่แล้วบอกเลยว่าลูกเรานี่โหดมาก เก็บครบ4แล้วเหรอตามสัญญานะพ่อจะสอนมวยให้ลูกเองจะสอนมวยผมงั้นเหรอ คิดผิดแล้วพ่อบอกเลยผมเนี่ยจะสอนมวยพ่อเองโอเคงั้นเราจะเพิ่มเลือดให้กับอาซาจินะฮะด้วยเบอร์รี่ที่มีอยู่ โอรามเบอร์รี่นะฮะ โอเคน่าจะเท่านี้แหละเราก็จะให้ทุกตัวครับถือเบอร์รี่ครับให้มันหมดไปเพราะว่าเหมือนเบอร์รี่เราค่อนข้างจะใช้ไปหมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวลากก่อนโอเค อีกตัวหนึ่ง อ่ะนี่อีก อ่ะตัวสุดท้าย Happy Hour โอเคครบแล้วไป พร้อมแล้วครับพ่อผมพร้อมที่จะเตะตูดพ่อแล้วเตรียมเขียนใบลาออกได้เลยพ่อดีใจมากที่มาถึงขนาดนี้แต่พ่อก็จะไม่ออมมือให้ลูกหรอกนะในฐานะหัวหน้ายิมเนี่ยพ่อจะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะไม่ว่าจะยัดยาเร่งอะดรีนาลีนหรือจะโจมตีผู้เล่นโดยตรงก็เถอะพ่อทำมาหมดแล้วโอ้สมแล้วที่เป็นพ่อผม เอามาเจอกับพ่อตัวเองครับส่งเจ้าทีเมียงลงมาครับเป็นโปเกมอนหมานะฮะเป็นหมาพุดเดิ้ลนะครับซึ่งมันจะมีหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายฟอร์มหลายเซตหลายสไตล์สักอย่างมันเป็น normal ครับเป็นหมา normal โอเค double kick ไปเลยครับ โอ้เราเป็นมนครึ่งหลอดอ้าวไม่รอดดิเอาลาก่อยมีดีแค่นี้เหรอพ่อบอกเลยนะพ่อ ตัวแค่นี้สู้ผมไม่ได้หรอกนะอสติของผมมันเก่งมาก ด็อกกี้หรือว่าครับส่งเจ้าลอมบีลงมาครับโอ้พ่อคิดว่าจะเอาตัวชนะธาตุมาคิดว่าผมจะพลาดกันเหรอผมก็เปลี่ยนตัวสิแม่ อ่ะงั้นเราจะเปลี่ยนตัวออกครับแล้วก็ส่งเจียยังกี้ลงมาครับ คิดว่าผมจะกลัวบิสซาหรือไอบีมนั่นเหรอไม่กลัวไม่เคยกลัวอยู่แล้วไม่เจอด้วย <laughs> โอเคลอมบีมาเลย เจ้าลอมบีนะฮะน่าจะมีท่าโจมตีน้ำแข็งนะครับแต่ผมจะไม่ให้เขาได้ใช้อยู่แล้วล่ะ Dragon Claw ไปครับน่าจะทีเดียวจอดนะทีเดียวจอดเปล่า ทีเดียวจอดครับเรียบร้อยครับ โอเคก็ผ่านไปได้ครับ อ่ะตัวต่อไปครับเป็นตัวโม้ตัวสุดท้ายครับของคุณพ่อครับเหมือนจะโหดมากครับ มีชื่อว่าพี่โดมนะฮะโอเคครับพ่อเต็มที่เลยครับงั้นผมขอปิดตัวโปเกมอนที่เท่ที่สุดของทีมเลยครับที่เก๊กสุดๆเลยก็คือดินคูครับอ่ะดินคูมาแล้วครับเจอกับนกครับบอกเลยว่านกตายแน่นอนครับ ไม่วอเตอร์พอไปครับ นี่เหรอโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดของพ่อกระจอกนะกระจอกจริงๆ อ๋อเป็นไปไม่ได้ ถึงจะเป็นไปไม่ได้แล้วพ่อเป็นไปแล้ว ระลึกชาติเลยทีเดียว มาไกลขนาดนี้เลยหรือให้เกียรติทีผมด้วยนะ คุณพ่อแล้วนะครับก็มอบเข็มกลัดนะฮะอันที่5กับเราครับตอนนี้ก็มีหมด5อันแล้วนะครับขาดอีก3อันก็จะครบ8แล้วแต่ในเรื่องมันก็ยาวนะไม่ใช่ไม่ยาว แล้วเขาก็มอบท่าใหม่ให้นะครับเป็น TM 67นะครับซึ่งเป็นท่าที่เป็นท่าโจมตี normal ครับเมื่อ ตัวก่อนตายนะครับเมื่อลงมาปุ๊บไอ้ท่านี้จะแรงขึ้น2เท่าครับ รู้สึก พ่อรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ เหมือนถูกลูกตัวเองด่าว่ากาก นี่บีโดบโดนตบอย่างง่ายดายตบอย่างหมา น้ำตาจะไหลเลยเอาเถอะ ออกจากยิมนี้กันเถอะ อ้าวโอบูธคุณนอร์แมน หายหน้าหายตาไปนานมากเลยนะ คือผมเนี่ยเพิ่งกลับมาที่บ้านเอง อ้าวงั้นเหรอทางนู้นได้สอนมวยมาหรือเปล่านี่ดูสิลูกผมเนี่ยสอนผมซะน่วมเลยหมอบกระแตตุ๋ยเลยนั่นโอบูธเหรอยินดีที่รู้จักนะฉันพ่อของวอลลี่ดูงี้นะวอลลี่พัฒนาขึ้นเป็นกองเลยนะโอ้ก็เพราะผมเนี่ยแหละคุณพ่อเดี๋ยวรู้กันครับคุณพ่อเดี๋ยวจะเอาให้ร้องเหมือนที่ผมสอนมวยพ่อเลยคุณพ่อวอลลี่ขอบคุณนะที่สอนมวยให้วอลลี่อ่ะในครั้งนั้นน่ะดูเขาเติบโตขึ้นมามากเลยนะนี่ท่า Surf รับไปซะโอเคครับเขาจะให้ท่า Surf มานะฮะ สำหรับท่า Surf นะครับเราก็จะใส่ให้กับเจ้านินคูนะครับก็ไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าฟีเมลนั้นถูกไล่ออกจากทีมไปแล้วก็กลับไปที่บล็อกซึ่งน่าสงสารมากๆแล้วเราก็โดนไล่จากตรงนั้นครับ <laughs> คือเราจะต้องไปที่ถนนหมายเลข118นะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ตรงนั้นนะฮะเพราะว่า เหมือนจะเป็นสถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะต้องผ่านไปจากจุดนั้น โอเค แล้วไงต่อครับโอเคครับก็เราเด็กๆนะครับเราแล้วก็วอลลี่นะครับก็ออกเดินทางกันต่อไปนะครับ แล้วก็ให้พ่อสองคนนี้นะครับยืนกันต่อไปไม่รู้จะทำอะไรกัน ทำไมเสียงเพลงมันดูดราม่าจังเลย ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ แต่ฉันเนี่ยได้เห็นลูกของตัวเองเดินทางและเติบโตมาได้ขนาดนี้เนี่ยรู้สึกตื้นตันใจจริงๆแต่ก็รู้สึกกังวลเหมือนกันนะทางนี้ก็เช่นกันครับคุณพ่อวอลลี่ลูกฉันน่ะเก่งขึ้นขนาดนี้ก็ไม่อะไรมากแล้วล่ะแต่อย่าไปยุ่งกับแก๊งแม็กมาก็พอใช่ใช่ใช่ฉันก็หวังว่าลูกฉันจะไม่ยุ่งกับแก๊งแม็กมาเหมือนกันหารู้ไหมยุ่งมาเยอะแล้ว <laughs> โอเค ตามที่พ่อนายบอกนะไปที่ถนนหมายเลข118ใช่ไหม งั้นเราไปด้วยกันเถอะไปกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็งเดินโหดขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันเดินมาโหดมากเลยนะมาที่เมืองมาวิลซิตี้อ่ะ โอ้โหโอเคโอเค ก็เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางขวาครับเป็นถนนหมายเลข118นะครับ เอาละมาเราพร้อมแล้วงั้นมาลุยกันต่อเลยครับออกมาที่ถนนหมายเลข118นะครับ โอเคเราจะเอา Happy Hour นะครับขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ท่า Surf นะครับให้กับนินคูครับมานินคู นายคือโปเกมอนตัวเดียวแหละที่ใช้ท่า Surf ได้ ถ้ามีไอ female อยู่นะผมก็จะใส่ให้ female ครับ โอเคลากอย Water Pulse นะฮะ Water Pulse ก็ ยังแรงไม่เท่ากับ Surf นะ Surf แรงกว่าแต่ Surf มันโดนหมู่ไงมันโดนทั้งเพื่อนด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเล่นแบบซิงเกิลมันก็ไม่เจออยู่แล้วแหละ โอเค งั้นเราออกมาตรงที่ทะเลกันเลยนะครับมาใช้ท่า Surf เลยครับไปเลยนินคู มาพาเราข้ามฟากหน่อย เอ้ยอะไรอะเดี๋ยวมอนเหรอเฮ้ยถนนหมายเลข118เรายังไม่เจอเลยนี่หว่าเรามาจับกันหน่อยครับว่าถนนหมายเลข118จะเจอตัวอะไรครับเสียงมันคุ้นๆนะมันคุ้นหูมากเลยเสียงอะไรวะ ขอตัวเด็ดแล้วกันนะ ตัวอะไรมันเสียงคุ้นมากคุ้นจริงๆ เหมือนเจอมาบ่อยครับ อ๋อไอ้คารูล่านี่เองโอเคโอเคคุ้นจริงว่ะเจอแม่งมา2 ปีแล้ว <laughs> 2-3 ปีแล้วเนี่ยเจอมันบ่อยมาก โอเคเราใช้ท่า Rock Smash เลยครับ ไม่นะเป็นไงลดเยอะไหมครึ่งหลอดครับ โอเคลด defense ไป Tail Whip มาครับ แล้วยังไงล่ะลด defense ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังจากนี้นะฮะเราก็จะใช้ท่า Sleep Powder ต่อเลยนะฮะให้มันหลับครับ โอเค ยังปาบอลไม่ได้เมื่อกี้ผมกดจะรีบปาไปหน่อย โอเคการูล่าหลับแล้วนะฮะอ่ะการูล่า ถึงเราจะไม่ได้ใช้นายในอนาคตนะ หรือว่าไม่ใช้ในตอนนี้เนี่ยก็เข้าบอลมาซะดีๆดีกว่ามาเป็นตัวสำรองให้กับเราเพื่ออาจจะได้หินเมก้าไง get ไหมมาอยู่ทีมก่อนนะ อาจจะได้ใช้นะครับ ซึ่งเอาเล่นจริงๆเนี่ยในเล่นแบบ แข่งขันจริงๆผมไม่ใช้แล้วไอ้การูล่าเนี่ย <laughs> คือมันเก่งมากมัน meta สุดๆอ่ะมันเก่งแบบโคตรรอบด้านอ่ะเล่นได้ทุกอย่างเลย ได้ Worry Seed มาครับไม่เอานะฮะเป็นท่าที่โยน ability นะครับเอ้ยโยนเมล็ดไปนะครับทำให้ศัตรูนั้นเปลี่ยน ability ออกนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้การูล่ามาแล้วนะครับการูล่าชื่ออะไรดีอ่ะ เอาชื่อนี้แล้วกันผมชอบเรียกชื่อนี้มากตั้งชื่อว่าพี่แข่ง แข่งนะฮะแข่งย่อมาจากชื่อมันนั่นแหละแข่งคัสคานนะฮะเราเรียกว่าพี่แข่ง พี่แข่งโอเค ยินดีต้อนรับด้วยนะครับพี่แข่งเข้าสู่บล็อกครับก็นั่งรอไปก่อนนะฮะกับเพื่อนๆกับโปเกมอนมายาย2ตัว <laughs> ก็คือเซเลบแล้วก็โนไมแซดนะครับ อ้าว โอ้ให้ตกปลาเบ็ดดีๆอ้าวเฮ้ยขอดูหน่อยมันได้ตัวอะไรวะเดี๋ยวขอเซตแป๊บหนึ่ง เอาเบ็ดตกปลาแบบกูนะฮะเอามาเป็น register ก่อน ไอของเก่าไว้แล้วกัน มันจะเจอต่างกันใช่ไหมรู้สึกว่าแบบเก่ากับแบบดีเนี่ยมันจะเจอกันคนละประเภทกัน เลเวลก็จะต่างกันด้วย ไม่เจอแฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ ไอ้การูล่ามันตบเกลี้ยงเลยวะเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่แกเว้ย <laughs> จะโผล่มาทำไมเราจะตกปลา ไม่เจอว่ะ เอ้ยขออีกรอบขออีกรอบนึง เจอหน่อยนะเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราตกมันจะได้ตัวอะไรอ่ะมาแล้ว มาดูครับว่าถ้าเกิดเราตกปลาในส่วนหมายเลข118เขาจะเจอกับตัวอะไรครับเจอกับโอ้โหดีแล้วที่เจอการูล่าเจอกับบาวทอยครับก็ดีแล้วที่ไม่เจอมัน กดหนีเลยครับไม่ต้องคิดมากหนีเลยครับเสียเวลา โอเคครับงั้นเรามุ่งหน้ากันมาต่อครับมาทางขวากันเลยคนนี้สู้ไหมฮะอ้าวสู้ครับจัดไป มาส่งอะไรมาครับส่งฟอกโกะลงมาครับ เจน6นะฮะจิ้งจอกไฟ ส่งแฮปปี้เอาเวอร์มาครับ หรือว่าเท่ากันเลย39อ่ะแต่ลองดูแล้วกันนะ Double A ครับ เป็นไง ไม่ตายโหเลือดแดงว่ะ โวแฟร์บิดมาครับโอ้ท่าพีชีพเดี๋ยวตายป่ะวะเนี่ย Happy Hour Happy Hour โอ้ยยืนไหวยืนไหว โอ้เฮ้ยตะกี้แบบ เห็นภาพแล้วว่าแม่งตายปะวะ คือถ้าแม่งตายนี่เสียดายเวลามากเลยอุตส่าห์เวลให้มันเนี่ย ตัวต่อไปครับเป็นตัวอะไรครับ เป็นป๊อปโปครับโอเคเปลี่ยนตัวครับแล้วป๊อปโปก็กลัวครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่กลัวกลัว โอเคอ่ะเปลี่ยน Happy Hour ออกครับแล้วก็ส่งด็อกกี้ลงมาครับมาช็อตนกหน่อย มาด็อกกี้มาแล้ว ป๊อปโปก็มา มายังไงต่อเราใช้ท่า Spark เลยครับช็อตนกไปเลยนี่นะป๊อปโป stat น้อยมากครับแต่น่าเลี้ยงมากเลย โอเคเจยังกี้นะครับเลเวล44ครับ โอเค อ่ะนับว่าหมดแล้วใช่ไหมเราก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ อ้าวเจอกับสตีเวนครับอ้าวไง เราเจอกันมาก่อนนี่ที่ถ้ำแกรนิตใช่ไหมเรารู้แล้วนายคือเด็กส่งของนี่หว่าโอบูธ เป็นไงดีใจนะที่ได้เจอกันอีก รู้เมื่อไรโลกเพี้ยนๆแห่งนี้เนี่ยมันบ้ามากเจอแต่พวกมันแปลกๆใช่ไหมใช่ใช่ยิ่งพวกเทรนเนอร์มันมีแต่ท่าโหดๆใช่ไหมเป็นพิเศษใช่ป่ะใช่ใช่ใช่คือเหตุผลของใบห้าแฉกยังไงล่ะก็บริษัทแกไม่ใช่เหรอแต่เอาเถอะแต่ดูเหมือนว่าเธอก็จะเพี้ยนพอกันนะแต่ฉันก็ไม่อยากจะเผือกหรอกนะนิสัยอยากรู้อยากเห็นของฉันมันก็ทำงานทันทีอ่ะเห็นว่านายมีเทพอ่ะฉันก็เลยอยากจะชิงมันเป็นของตัวเองอ่ะเก็ตป่ะเฮ้ย น้ำมันอะไรอ่ะ หืม นั่นอะไรอ่ะ เสียงน้ำมัน โอ้โห ลาติอาสครับโผล่มาโอเคครับถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราควรจะได้มันนะครับไม่ใช่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีฟ้าครับคือลาติโอสนะครับ โอเคตอนนี้เราก็พบกับลาติอาสก่อนนะฮะสำหรับเป็นตอนนี้เป็นช่วงเนื้อเรื่องโดยเฉพาะเลย พาฉันล่องอวกาศงั้นเหรอ รู้ใจฉันจริงๆเลยโอ้บูธมากับฉันหน่อย ลาติอาสเนี่ยเหมือนต้องการให้เราจะช่วยอะไรสักอย่างนะ โอเคครับเราก็ บินนะฮะโอเคตอนนี้นะฮะเราก็ขึ้นหลังลาติอาสไปแล้วนะฮะมาบินเลยครับโอ้โหตัวไม่อย่างใหญ่เลยผมไม่ถึงตัวคนนะ สงสารลาติอาสมากเลยสองคนเนี่ย ไปที่เกาะแห่งหนึ่งนะฮะ เอาละเราถึงแล้ว ขอบคุณนะลาติอาส อะไรกันไม่มีหาเลยเหรอที่เนี่ยแต่ฉันสัมผัสได้นะว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ฉันมีเรื่องโบราณเก่าๆเรื่องหนึ่งนะมันมีมอนอยู่2ตัวที่จะคอยปกป้องการพัฒนาร่างเมกาอยู่ก็ตามนั้นแหละคือเขาหมายถึงว่า คือไอลาติอาร์กับลาติโอเนี่ยไอ2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคนที่คอยปกป้องพิทักษ์รักษาเกี่ยวกับเรื่องของร่างเมกานี่แหละหรือหิเมกานั่นแหละครับ โอเคงั้นเราขึ้นมาข้างบนกันเลยนะฮะ เอาล่ะตอนนี้เราก็เจอกับลาติโอสนะครับ โอเคเราก็ไม่รู้ว่าแม่ง random หรือเปล่าช่างงามจริงๆเปรียบดังหินน้ำ ไม่สิเหมือนดอสโตนเลย งามมากเหมือนโปเกมอนธาตุเหล็กเลยอ่ะ อ้าวมีแก๊งแมกมาโผล่มาว่ะ ทีมแมกมางั้นเหรอลาติออสรู้สินะว่าพวกแกจะมาเยือนที่นี่เลยเรียกพวกเรามาว่าแต่อีนี่มันใครเนี่ย เจ๊ครับเจ๊ไอเด็กคนนั้นไงที่มันขัดขวางการทำงานของพวกเราอ่ะ แต่ไอข้างๆนี่ผมไม่รู้ว่ะเหมือนจะเป็นลูกน้องเด็กไอ้นี่มาเพราะไอเด็กนี่มันเก่งมากเลยมาจัดการเซคอมของบอสเราได้อ่ะ อ๋องั้นเหรอ แต่เอาเถอะพวกแกก็หลีกทางไปแล้วกันนะโปเกมอนที่อยู่ข้างหลังแกแล้วก็ฮิเมก้าฉันพูดแบบสุภาพแล้วนะจะเปิดทางให้ไหมพวกแกจะหลีกดีๆหรือจะกลับไปด้วยน้ำตา งั้นลองตอบแบบกวนๆดูดีกว่าครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับเฮ้ยไอเด็กส่งของมันใช่เวลาเล่นเปล่าไม่ขำเลยนะเว้ยแกอยู่เฉยๆเลยพอเลยฉันคนเดียวก็พอเว้ยเหลือเฟือแล้วฉันจะปกป้องลาติโอสเองและจะไม่ให้ลาติโอสและหิเมก้าไปตกอยู่ในมือของพวกคนเร็วๆอย่างพวกแกและไอทีบริษัทแกขายไป5แฉกล่ะไอเรื่องนั้นอะอีกเรื่องนึงเว้ย เอาละครับเราก็จะมา tag team นะครับกับสตีเวนนะครับหรือว่าแชมเปี้ยนในภูมิภาคแห่งนี้นะฮะฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็ส่งเจ้าเวลลิพีนะครับแล้วก็คาราบาสนะครับเป็นโปเกมอนแมลงทั้งคู่เลยนะตรงนิงคูครับเฮ้ยเดี๋ยวสตีเวนนายมี Darkrai ด้วยเหรอโอ้โหมันโหดมากว่ะ โอเคอย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วมั้งอย่างเงี้ย มันดูบอลของสตีเวนไม่ได้ผมอยากรู้บอลสตีเวนมีตัวอะไรบ้างอ่ะ งั้นผมจะไขปริศนามันเองครับว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างครับเฮ้ยนินคูจัดหน่อย จัดเอาให้แบบเน้นๆเลยละกัน แต่มี Darkrai ได้ยังไงวะโคตรเท่อะ อ่ะใช้ท่า Surf เลยครับ แม่งสตีเวนมี Darkrai Darkrai เขาใช้พอไปเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันตีเราอ่ะ ไอ้นี่มันแค้นหรอฮะมันตั้งแต่น้องเมย์แล้วเนี่ยมันตีพวกเราพวกเดียวกันทำไมอ่ะยูเทิร์นครับ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้ฝั่งนู้นมันก็ตีพวกเดียวกันเองเหรอ อ้าว แล้วสูตรมันยังไงวะเนี่ย เขาใช้ท่ายิงใหญ่ไหมครับลด speed ทั้งสองฝั่งครับ เดี๋ยวนะผมรออีกรอบนึงดิกด Surf อีกรอบนึงแล้วมันตีพวกเดียวกันทำไมอ่ะ เอ้ยผมไม่เข้าใจนี่มันเพี้ยนไปแล้วเนี่ยโลกนี้แม่งบ้าจริงๆเลยเทรนเนอร์อะไรไม่ตีกันเองคู่กันแท้ๆ Darkrai เมื่อกี้ใช้ Foul Play ใส่ผมครับและฝั่งนู้นนะมันก็ยูเทิร์นใส่ไอ้เจ้าวอลิพีทครับ Extreme Speed ครับโอ้โห Darkrai Extreme Speed ใส่ครับ ติดพิษไปครับ Poison Point ครับ อ้าวแล้วยังไงต่ออ่ะ นิงคูครับได้ EP มาอาซาจิครับเลเวล49ครับ เฮ้ยโอ้โห เป็นเด็กเป็นเล็กครับระเบิดตัวเอง <laughs> เฮ้ยมันจะระเบิดตัวเองทำไมวะ นี่มันตอมใจตายวะเนี่ยแบบว่าเจอ Darkrai มันเทพจัดไม่ไหวแล้วเราสู้มันไม่ได้หรอกระเบิดตัวเองทิ้งเลย โอ้เป็นเด็กเป็นเล็ก มีระเบิดตัวเองด้วยพีชีพแล้วกามิกาเซ่ โอ้โห บากันนะไอ้พวกขี้โกงมันเล่นเทพแน่ๆใช่ไหมดูสิลูกรักของฉันมันระเบิดตัวทิ้งเลยเฮ้ยถอยทับเว้ยรอผมด้วยครับเจ๊รอผมด้วยเฮ้อแกทำได้แย่มากบังอาจเซิร์ฟใส่ฉัน Darkrai สุดที่รักของฉันเลยต้องโดนเนี่ยเดี๋ยวแล้วใครมัน foul play ตีฉันก่อนฟะ หายกันแล้วนะหายกันแล้วนะ ทำได้ดีมากเราปกป้องลาติออสไว้ได้ เหมือนลาติออสจะชอบนายนะเจ้าเด็กส่งของ โอ้เราได้เจ้าลาติออสมานะครับเข้าทีมนะฮะมาดูเขามันจะสุ่มหรือเปล่า โหบังคับเปลี่ยนตัวเลยเหรอ เราไม่เปลี่ยนได้ไหมอะ ถ้าเกิดเอาออกผมไม่เอาออกได้ไหมผมว่ามันทีมมันโอเคแล้วนะ ที่เก็บไปให้กับลาติออสอีกอะ ปาร์ตี้เต็มครับไม่ได้เหรอ ต้องใส่เหรอ อะไรวะ อ่ะงั้น Happy Hour แล้วกัน อ่ะนายออกไปก่อนชั่วคราวนะเดี๋ยวมากลับเดี๋ยวเรากลับมารับใหม่ ตั้งชื่อมันอีกครับ นายมาช้ามากลาติโอส มาสายมากเลย late ไปเลย โอเคเราได้ลาติโอสมานะครับอันนี้รู้สึกว่ามันไม่สุ่มนะมันได้แบบชัวร์ๆไปเลยครับสำหรับสถานที่นี้นะฮะถามว่าเราได้ไหมตัวนี้ได้ครับเพราะมันต่างสถานที่ไง โอเค เขามอบอะไรให้ครับเนี่ย เฮ้ย อ๋อเขาให้กำไลหินเมก้ามาแล้วครับโอเคครับตอนนี้เราก็น่าจะแปลงร่างเมกาได้แล้วแต่หินเมกายังไม่ได้อ่ะอ๋อมีแล้วนี่เป็นหินของเมกาลาติโอสนะครับ โอเค เขาก็จะสอนเกี่ยวกับ ประวัติของเมกาลิงประมาณนี้นะฮะว่าทำไมมันแปลงร่างเมกาได้อะไรอย่างนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวจะกลับไปนะครับกลับไปหาลาติอาร์ตนะครับที่เขาส่งเรามาที่นี่ โอเคมาแล้วครับเอ้ยลาติอาร์ตรอนานเปล่า โอเคตอนนี้เราก็บินกลับมานะครับกลับมาที่ถนนหมายเลข118ใช่ไหมใช่ ขอบคุณมากเลยนะโอบูธ ลาติอาร์ตก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับลาติอาร์ตก็บอกว่าเฮ้ย ลาติโอสไปอยู่กับนายอ่ะก็ให้มันอยู่ดีกินดีเลยนะอย่าให้มันอยู่ในบล็อกอย่ารู้การว่ามันอยู่ในบล็อกหรือมันอยู่ในทีม <laughs> โอเคเราก็จากลากับสตีเวนนะฮะโอเค โอ้โห เหนื่อยมากเลย <laughs> เจอบ่อยมากเลยเทรนเนอร์เนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่ามีแล้วนะ โอเคครับ เราก็จะจบคลิปกันนะครับสำหรับ part ที่ 18 นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็ได้การูล่ามา 1 ตัวนะครับ ก็คือพี่แข่งเรานะครับ แล้วก็ลาติโอสนะครับ ลาติโอสก็ชื่อเลดนะฮะ ก็ได้มา 2 ตัวเนี่ย แล้วก็ได้เข็มกัดยิม5มาด้วยครับ ยิมของพ่อเรานะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ครับใน part ที่ 19 นะครับ ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ